สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้น้องมีนะครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้มาอัปเดตพระผงนะครับรุ่นสุดท้ายปี67นะครับพระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงนะครับนะปีมังกรทองนะครับ วันนี้นะครับนะวันนี้น้องจัดมาให้นะครับนะหลายรายการเลยพี่นะมีประมาณ 23-24 รายการเลยนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆนะครับบอกเลยว่าวันนี้คัดมาทีเด็ดกันเลยนะครับแล้วก็ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับนะฮะถึงราคารุ่นนี้จะไปแรงแล้วแต่น้องให้ราคาเดิมพี่ชายนะครับน้องให้ราคาเดิมนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดตามน้องอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการที่1กันเลยแล้วกันนะครับหากชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะสามารถโทรมาได้หรือ ID Line มาก็ได้นะครับนะเพราะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันก่อนเลยครับเนี่ยฮะรายการที่1ครับพี่ นี่ครับองค์นี้เลยนะครับรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมดูรายการไปให้ด้วยนะครับ รายการนี้นะครับนะจะเป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมงคลนะครับเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมงคลนะครับหน้าปัดทองนะฮะสะดือฝังพลอยแดงนะครับด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะพี่นะด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะครับตรงนี้คล้ายเป็นอาสารักษ์ใบโพมีคำว่าสอสลานนะฮะหรือหลวงปู่ศิลานี่เองนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข27นะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะผมขอที่นะฮะ250 บาทพอพี่นะรายการที่1นะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อ เหลืองว่านนะครับนะหลัง จีวรนะครับเนี่ยหลังจีวรปัดนาค หน้าปัดนาคนะครับพี่เนี่ย ติดจีวรสายสิญจน์ด้วยไหมเลข code number หมายเลข54พี่รายการนี้ปัดนาคนะฮะดูด้านหลังพี่ด้านหลังยังโหดนะฮะด้านหลังยังโหดนะครับ นี่ฮะสวยมากพี่ด้านหลังนะครับรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่รายการที่2นะครับวันนี้จัดให้พิเศษเลยนะครับนะใครอยากได้นะฮะนี่ชุดใหม่เข้ามาพี่ใครอยากได้องค์ไหนพี่ปิดเข้ามาได้เลยนะไม่มีที่ไหนต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับไม่มีที่ไหนต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อส้มนะครับว่านนะรวยไม่เลิกนะครับผสมผงพลายกุมารนะครับรายการนี้นะครับกำไรเงินคู่นะครับนะแล้วก็เม็ดสะดือเป็นอัลปาก้านะครับฝั่งเม็ดสะดือเป็นอัลปาก้ากำไรตรงนี้เป็นเงินแท้คู่นะเลขคุณเบอร์หมายเลข59รายการนี้ผมขอแบ่งปันเบาๆครับ350 บาทพี่350 บาทพอพี่นะรายการที่3นะครับ ต่อมาฮะรายการนี้เลยโอ้โหนะรายการยอดนิยมอีกหนึ่งรายการนะครับรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดนะพี่นะนี่เลยนะฮะสวยๆเลยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดทองทิพย์นะครับชุบทองหรือเปล่านะฮะรายการนี้เลข code number นะครับ หมายเลขคนเบอร์หมายเลข79พี่นะครับนะยิงยันตรงนี้ด้วยพี่นะรายการนี้นะฝังพลอยแดงพี่ระเปิดแบ่งปันพี่ๆราคาเดิมครับขอที่400บาท รายการนี้องค์เดียวขอที่400บาทโอ้โหน้ำหนักดีมากครับพี่นะเหมือนรูปหล่อนะครับเหมือนรูปหล่อเลยนะครับ ต่อมาครับนะรายการต่อไปพี่รายการที่5นี่ฮะ โอ้โหสวยๆนะพี่รายการที่5สวยๆเลยนะรายการที่5รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับปิดแผ่นทองคำเปลวแท้กิมซัว 99.99% เลยนะพี่นะหลังฝังนะฮะมณีนาคราชนะครับฟ้านะครับเลขคนเบอร์51นะรายการนี้ขอที่280บาทพอพี่280บาทพอพี่นะครับรายการที่5นะครับ ต่อมาครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อฟ้านะว่านสี่ทิศมงคลนะฮะเม็ดสะดืออัปปะก้านะหลังเป็น บ่วง นาคนะครับอัปปะก้าพี่เลขคนเบอร์หมายเลข84ครับ นะฮะรายการนี้ขอที่300นะครับ300บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7ครับรายการที่7รายการนี้ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อเขียวนะครับเนื้อเขียวพี่นะ นี่ฮะ มีตะกรุดนะฮะเต็มแผ่นเลยพี่นะข้างฝังอยู่ด้านหลัง นะมีจีวรสายสิญจน์นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข27นะรายการนี้สวยๆพี่ขอที่280บาทพอพี่รายการนี้ขอ280บาทพอพี่โอ้โหรายการนี้โหดเลยนะพี่นะรายการนี้โหดเลยพี่รายการที่7นะครับ280บาทพอฮะ นะครับผ่านไปกันเนื้อเขียวนะฮะเมตตาบารมีนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่8นะครับนี่โอ้โหรายการที่8นะครับนะได้มาองค์เดียวพี่ตอนนี้นะครับรายการนี้พี่นะเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมพี่นะส่วนมากแนะนำเลี่ยมกรอบนะรายการนี้เป็นเนื้อขาวจินดามณีนะฮะเนื้อขาวจินดามณีแช่น้ำมันว่านเสือฮะ แช่น้ำมันว่านเสือนะพี่นะรายการนี้เลขคนเบอร์149นะครับเลขคนเบอร์149เอาไป300บาทพอพี่300บาทพอพี่รายการนี้เนื้อขาวจินดามณีฮะรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อขาวพุทธคุณปิดแผ่นทองคำเปลวแท้กิมซัว 99.99% นะครับหลังฝังพลอยเสกนะนับแบงค์พี่เลขคนเบอร์90นะฮะรายการนี้ขอ280บาทพอพี่280บาทพอพี่เลขคนเบอร์90นะครับรายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับนี่ รายการที่10เลขคนเบอร์123ครับโอ้โหรายการที่10เลขเรียงด้วยพี่123เลขเรียงเลยด้วยนะรายการนี้เนื้อน้ำตาลชั้นหมากนะครับเม็ดสะดือนะนะครับทองแดงหลังบ่วงทองแดงพี่รายการนี้เลขคนเบอร์123เลขเรียงพี่ขอ280บาทพอพี่ขอ280บาทพอพี่นะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อว่านเขียวนะฮะแม่ตาบารมีคุกจีวรหลังตะกรุดอาบาก้า1ดอกพี่เลขค้นเบอร์129นะครับเลขค้นเบอร์129พี่รายการนี้เอาไป280บาทพอพี่280บาทพอพี่นะรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12รายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อเหลืองว่านปิดแผ่นทองคำแท้นะครับเนื้อเหลืองว่านปิดแผ่นทองคำแท้นะครับเลขคนเบอร์116ครับเลขคนเบอร์116นะครับรายการนี้พี่นะฮะนี่ นะครับรายการนี้ขอที่250บาทพอพี่นะ250บาทพอพี่นะรายการที่12นะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะต่อมาฮะรายการที่13รายการที่3ฟังดีนะพี่นะรายการนี้ทีเด็ดเลยนี่ฮะรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อว่านเหลืองนะฮะมหาเสน่ห์หลงรักนะผสมผงพายกุมารนับแบงค์ผงงาช้างติดจีวรแล่ลุงนะครับรายการนี้เป็นตะกรุดทองคำนะเป็นตะกรุดทองคำ1ดอกพี่เม็ดสะดือเฮงทองทิพย์นะฮะหลังเม็ดสะดือนี่ฮะเลขคนเบอร์51พี่เลขคนเบอร์51พี่รายการนี้เหลือองค์เดียวเลยพี่ขอที่700บาทขอที่700บาทพี่ตะกรุดทองคำนะ700บาทนะพี่นะองค์เดียวแล้วนะเหลือองค์เดียวแล้วนะพี่หมดแล้วหมดเลยนะครับนะต่อมาฮะรายการที่14ฮะรายการที่14พี่ดูหน้ากากครับโอ้โหหน้ากากผิวไฟนะลุ้งลุ้งแบบนี้เลยพี่นะครับลุ้งลุ้งแบบนี้เลยพี่นานๆจะได้ผิวแบบนี้นะงานจะได้หน้ากากนี้พี่รายการนี้เนื้อขาวมุกนะครับหน้ากากพระปิดตาลุ้นนะผิวลุ้งไทเทนะครับนะรายการนี้ขอที่250บาทพอพี่250บาทพอพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมาครับรายการที่15นะครับรายการที่15เลข code number 98นะครับรายการที่15เลข code number 98รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงว่านสบู่เลือดละอองทองหน้ากากพระปิดตาทองทิพย์นะฮะเนี่ย รายการนี้เลข code number 98ขอ250บาทพอพี่250บาทพอพี่รายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำดินกากยายาคุบนับแบงค์เม็ดสะดืออุทองแดงหลังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงทองแดงครับเลขคนเบอร์มันเลข46นะพี่เลขคนเบอร์มันเลข46พี่รายการนี้ขอที่300รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่นะครับรายการนี้รายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17นะพี่รายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านนะครับสี่ทิศมงคลปิดแผ่นทองคำไปแล้วกินจั๊วนะครับหลังตะกรุดทองทิพย์1ดอกเลขคนเบอร์361ฮะเลขคนเบอร์361นะพี่รายการนี้ขอ280บาทพอพี่ขอ280บาทพอพี่นะรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่18โอ้โห รายการที่8พี่รายการนี้เป็นเนื้อม่วงว่านหัวใจละหูนะครับเนื้อม่วงว่านหัวใจละหูนะหน้าพ่นทองพี่นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่250บาทพอพี่250บาทพอพี่นะรายการนี้นะรายการที่18นะครับต่อมาฮะ ต่อมาครับรายการที่19รายการที่19รายการนี้เนื้อชมพูว่านลางทองติดจีวรนะครับหลังติดเหรียญนี่หลังติดเหรียญเศรษฐีเหนือดวงนะนี่คือเหรียญนะพี่นะนี่คือเหรียญนะครับไม่ใช่หน้ากากนะครับนี่ถ้าอย่างเงี้ยคือหน้ากากนี่ฮะจะบางๆพี่ดูเหรียญนี่เห็นไหม นี่คือเหรียญนะครับติดเหรียญนะพี่นี่ฮะติดจีวรหลวงปู่พี่นะรายการนี้เนื้อชมพูว่านลางทองนะแต่ออกแดงๆนะพี่นะออกแดงๆนะเลขโค้ดเบอร์151หาเงินทองรายการนี้ติดเหรียญขอที่350 บาทรายการนี้ติดเหรียญขอที่350 บาทพี่นะรายการที่20ไหมพี่นะเป็นไง19นะพี่นะต่อมาครับรายการ20ครับรายการ20รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะฮะดำแดงพี่เลขคนเบอร์114เลขคนเบอร์114พี่รายการนี้ขอที่220นะครับขอ220 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับ รายการ21ครับ รายการ21พี่รายการนี้เป็นเนื้อน้ำเงินนะครับว่านสี่ทิศมงคลคุกจีวรหลังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงอัปปาก้านี่ครับหลังอัปปาก้าเลขคนเบอร์168นะเอ้ยเลขคน186โอ้โห168นะหลายพันเลยพี่รายการนี้เลขคนเบอร์186พี่จัดให้300 บาทนะฮะองค์นี้จัดให้300 บาทครับพี่นะรายการ21นะครับ ต่อมาฮะรายการ22 23 24 25 26นะครับฟังไว้ดีนะ22 23 24 25 26นะฮะหลังจากนี้ไปจะองค์ละ200นะจะองค์ละ200คู่ละ300นะฮะเฉพาะ EP นะคู่ละ300หมดแล้วหมดเลยนะครับมาฮะรายการ22พี่รายการนี้นะฮะ ใครไวใครได้นะพี่นะมีด่วนจำนวนจำกัดนะครับรายการนี้เนื้อขาวเกสรสะท้อนแสงส้มหลังบ่วงนะหลังบ่วงนะครับรายการนี้เอาไปครับนะรายการ22องค์ละ200 บาทนะครับนะคู่ละ300ให้เพราะ EP นะผมได้มาก็แบ่งปันเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการ23เลขคนเบอร์72ครับรายการ23นะครับเลขคนเบอร์72ที่ออกชมพูนะพี่นะรายการ23นะครับต่อมารายการ24จะออกเขียวนะครับรายการ24ออกเขียวเลขคนเบอร์25125นะครับรายการ24นะครับ ต่อมาฮะรายการ25นี่ฮะโอ้โหรายการ25เอามาออกเป็นขาวขาวประกายมุกๆหรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวงาช้างเล่ลุ้งขาวนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะ รายการ25นี่ครับต่อมารายการ26ครับรายการสุดท้ายรายการ26รายการท้ายเลขคนเบอร์เบิ้ลด้วยนะครับองค์ละ200 บาทคู่ละ300พี่หมดแล้วหมดเลยนี่พี่นะรายการนี้เนื้อว่านชมพูลางเงินนะครับรายการ26นะครับนี่ฮะลองเลือกชมดูพี่ชอบเป็นใจไหนนะครับสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ